แม้ปัจจุบันยังไม่มียารักษาโรคไขมันพอกตับ แต่สามารถใช้วิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พบแพทย์เป็นประจำ เพื่อติดตามการดำเนินของโรค โดยอาหารที่ช่วยลดภาวะไขมันพอกตับได้คือ 1. อาหารที่อยู่ในรูปแบบของคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เช่น ข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต ควินัว หรือธัญพืชชนิดต่างๆ 2. ผักผลไม้ที่มีใยอาหารสูง และไม่มีรสชาติที่หวานจัด 3. โปรตีนและไขมันดี ไขมันโอเมก้า 3 ได้แก่ปลาทะเลน้ำลึก รวมไปถึงไก่ถั่วชนิดต่างๆ ทั้งนี้มีคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะว่าในแต่ละมื้อค่ะ เราควรรับประทานอาหารให้ได้สัดส่วนที่เหมาะสม โดยใน50%นั้นควรจะเป็นผักและโปรตีนค่ะ สำหรับอาหารตามรายการเหล่านี้นะคะ ถ้าหากเรารับประทานจะช่วยให้ตับทำงานได้ดีขึ้น และแนะนำว่าควรจะเพิ่มอาหารเหล่านี้เข้าไปในชีวิตประจำวันของเราด้วย อาหารเหล่านี้ได้แก่ 1. กระเทียม กระเทียมนั้นจะมีสารอะลิซินและซีลีเนียมอยู่ ซึ่งสารทั้งสองชนิดนี้มีส่วนประกอบในการช่วยในการทำงานของตับค่ะ 2. เกรปฟรุต รวมถึงผลไม้ตระกูลส้ม การดื่มน้ำเกรปฟรุตครั้นสดๆวันละ1แก้ว จะช่วยกระตุ้นการผลิตของเอนไซม์ที่ช่วยในการล้างพิษในตับ และช่วยชะล้างสารก่อมะเร็งและสารพิษอื่นๆ 3. บีทรูทและแครอท ผักทั้งสองชนิดนี้เต็มไปด้วยฟลาโวนอยด์และเบต้าแคโรทีนปริมาณที่สูง การรับประทานหัวบีทรูทและแครอทจะช่วยกระตุ้นและส่งเสริมการทำงานโดยรวมของตับได้ 4. ชาเขียว ชาเขียวจัดเป็นเครื่องดื่มที่คู่ควรกับตับค่ะ เพราะในชาเขียวอุดมไปด้วยคาเทซิน สารต้านอนุมูลอิสระ สารนี้เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าช่วยในการทำงานของตับ 5. ผักใบเขียว นับเป็นอาหารที่เป็นมิตรในการล้างพิษตับค่ะ เพราะผักใบเขียวสามารถรับประทานได้ทั้งแบบดิบและแบบสุก หรือแบบคั้นน้ำก็ยังได้ อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารอาหารค่ะ ช่วยให้ร่างกายผลิตกลูตาไทโอน ซึ่งเป็นสารสำคัญที่ช่วยให้การทำงานของตับในการกำจัดสารพิษที่เป็นอันตรายได้ดีขึ้น 7. แอปเปิล แอปเปิลจะมีส่วนประกอบของเพคตินอยู่มาก ซึ่งช่วยในการชำระล้างและกำจัดสารพิษออกไปจากระบบในการย่อยอาหาร และในทางกลับกันก็ช่วยทำให้ตับทำงานกำจัดสารพิษได้ดีขึ้นนั่นเอง 8. น้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกรวมไปถึงน้ำมันกัญชงและน้ำมันเมล็ดลินิน ซึ่งนับว่ามีประโยชน์อย่างยิ่งในการทำงานของตับค่ะ โดยน้ำมันเหล่านี้จะให้ไขมันดี ที่ช่วยในการดูดซับสารพิษที่เป็นอันตรายจากร่างกาย ซึ่งเป็นการลดภาระการทำงานของตับได้อีกทาง แต่ก็ต้องระมัดระวังการรับประทานที่มากเกินควรด้วยนะคะ 9 ธัญพืชทางเลือก ถ้าอาหารของคุณประกอบไปด้วยข้าวสาลี แป้งขาว หรือธัญพืชมาตรฐานอื่นๆ ตอนนี้อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นธัญพืชทางเลือกค่ะ เช่นควินัว ข้าวฟ่าง หรือบักหวีด หรือธัญพืชที่ไม่ได้ผ่านการขัดสีนั่นเอง ก็จะยิ่งช่วยในการทำงานของตับได้ค่ะ 10 ผักตระกูลกะหล่ำ บรอกโคลีรวมไปถึงดอกกะหล่ำนะคะ เป็นแหล่งของกลูโคซิโนเลตซึ่งช่วยสนับสนุนในการทำงานของเอนไซม์ที่อยู่ในตับ โดยเอนไซม์ตามธรรมชาติเหล่านี้จะช่วยชะล้างสารก่อมะเร็งและสารพิษอื่นๆ ออกจากร่างกาย นอกจากนี้การรับประทานผักตระกูลนี้ยังช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งด้วย